ย้อนกลับไปในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ครั้งทรงดำรงตำแหน่งกรมหมื่นพิฆเนศวรสุรสังกาศ ทรงได้รับมอบหมายจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้ทรงกำกับดูแลกรมมหาดเล็ก และกรมพระคลังมหาสมบัติ จวบจนพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงครองราชย์ก็ยังคงกำกับดูแลพระคลังมหาสมบัติอยู่จนถึงปีพุทธศักราช 2418 และทรงพระราชทานพระบรมราชานุญาตตามคำกราบบังคมทูลของสมเด็จเจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมี กรมพระจักรพรรดิพงศ์ ที่ทรงมีพระดำริให้จัดสร้างเทวรูปขึ้นองค์หนึ่ง เพื่อเป็นรูปแทนอุบัติเทพ ผู้คอยปกปักรักษาพระราชทรัพย์ของแผ่นดิน ที่เก็บรักษาอยู่ในพระคลังมหาสมบัติ และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ แก่ข้าทูลละอองธุลีพระบาทที่รับราชการในกรมพระคลังมหาสมบัติ ให้มีขวัญกำลังใจ ยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต เรียกว่าพระคลังในพระคลังมหาสมบัติ พระคลังในพระคลังมหาสมบัตินำรูปแบบในการจัดสร้างมาจากลักษณะของพระสยามเทวาธิราช ผู้ทรงเป็นอุบัติเทพที่คอยปกปักรักษาประเทศให้รอดพ้นจากภัยคุกคามต่างๆ โดยทั้งสององค์ทรงเครื่องแบบกษัตริยาธิราช พระหัตถ์ขวาทรงพระขรรค์คล้ายกัน ส่วนพระหัตถ์ซ้ายของพระสยามเทวาธิราชทรงจีบเสมอพระอุระ ขณะที่พระหัตถ์ซ้ายขององค์พระคลังนั้นทรงดอกบัว ซึ่งเปรียบเหมือนทรงปกปักรักษาทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของแผ่นดิน โดยเรียกเทวรูปองค์นี้สืบต่อกันมาว่า พระคลัง หรือบ้างก็นิยมเรียกกันว่า เจ้าพ่อคลัง ปัจจุบันมีชื่อเรียกว่า พระคลังในพระคลังมหาสมบัติ เชื่อว่าใครที่ได้เคารพบูชา มักจะประสบความสำเร็จด้านทรัพย์สินเงินทอง
พระคลังในพระคลังมหาสมบัติ และอีก ตาเหลียง พระคลัง
ในโอกาสที่กรมธนารักษ์มีอายุครบ 88 ปี ในปีพุทธศักราช 2563 เป็นช่วงเวลาอันดีอีกครั้ง ที่จะได้เผยแผ่บารมีของพระคลังในพระคลังมหาสมบัติ เพื่อให้ประชาชนที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใส ได้ชื่นชมในบารมีอีกครั้ง หลังจากได้จัดสร้างขึ้นมาแล้ว2รุ่นก่อนหน้า โดยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 3 กรมธนารักษ์ได้สร้างเหรียญที่ระลึกพระคลังในพระคลังมหาสมบัติ 88 ปีกรมธนารักษ์ ทุกเหรียญได้ผ่านพิธีเทวาภิเษก ณ วัดโสธรวรารามวรวิหาร เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 มีนายยุทธนาหยิมการุณ อธิบดีกรมธนารักษ์ เป็นประธานในพิธีเทวาภิเษก พิธีอธิษฐานจิต เหรียญที่ระลึกพระคลังในพระคลังมหาสมบัติ 88 ปีกรมธนารักษ์ โดยมีนายไมตรีไตรติลานันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราและนายภูลทรัพย์สมบูรณ์ปัญญา รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา พร้อมด้วยผู้บริหารกรมธนารักษ์ ผู้บริหารส่วนราชการสังกัดกระทรวงการคลัง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี การจัดสร้างเหรียญที่ระลึกพระคลังในพระคลังมหาสมบัติ 88 ปีกรมธนารักษ์ในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับประชาชน และข้าราชการกรมธนารักษ์ได้สักการะบูชาเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ตลอดจนเป็นการเผยแพร่เรื่องราวประวัติศาสตร์ทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดิน โดยรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดสร้างเหรียญที่ระลึก หลังหักค่าใช้จ่ายแล้ว จะนำไปเพื่อการสาธารณกุศล สาธารณประโยชน์ และพัฒนาชุมชนทั่วประเทศ